สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ adpok ก็จะพาเพื่อนมาสอนต่อจอ สาม จอขึ้นไปนะครับ เราจะมาดูกันดีกว่าว่าสิ่งสำคัญที่เราจะต่อจอแยกหลายๆจอเนี่ยมันต้องดูอะไรบ้าง จอเราต้องเลือกใช้แบบไหนพอร์ตการเชื่อมต่อจอเราต้องดูยังไง แล้วก็ในส่วนของสเปคคอมเราต้องดูยังไงนะครับถึงจะต่อจอได้หลาย ๆ จอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดจอแล้วก็เมนบอร์ด ซี พี ยู ที่เราเลือกใช้นะครับเราต้องเลือกใช้ยังไง วันนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวสเปค ซี พี ยู ที่เราใช้จะเป็นตัว Intel Core ไอ ห้า Gen สิบ นะครับที่มีชิปกราฟิกในตัวนะครับสามารถต่อจอแยกได้ถึงสูงสุดถึง สาม จอนะผมในเมนบอร์ดที่เราใช้ แล้วก็ ซี พี ยู ไอ ห้า Gen สิบ ตัวนี้ก็ยังสามารถ live stream ได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงจะมาสอนใน part ถัดๆไปนะครับผมในวันนี้จะมาสอนแค่ในส่วนของการต่อหลาย ๆ จอนะผมไม่ว่าจะเป็นการต่อเมนบอร์ดออก สาม จอ ต่อการ์ดจอออก สี่ จอเนี่ยมันต้องทำยังไง มันต้องมีอะไรบ้าง และเราต้องใช้ในส่วนของอะแดปเตอร์แปลงสายยังไงนะครับวันนี้ก็จะมาบอกรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับจอนะผมแล้วก็รวมไปถึงการตั้งค่าจอนะครับผมไม่ว่าจะให้จอนี้เป็นจอหลัก หรือว่าจอนี้เป็นจอหลัก หรือว่าเราอยากใช้จอนี้เป็นจอหลักก็จะมาสอนการตั้งค่าเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าของจอนะครับผมจะให้จอนี้เป็นจอ หนึ่ง จอ สอง จอ สาม หรือว่าจะให้จอนี้เป็นจอ หนึ่ง จอ สอง จอ สาม เพื่อที่เวลาเราจะเลื่อนแถบโปรแกรมเนี่ยเลื่อนมันได้อย่างตามใจเราต้องการนะครับ มันต้องตั้งค่ายังไงเดี๋ยววันนี้ adpok ก็จะพาเพื่อนมาดูกันด้วยนะครับ เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยว adpok จะมาสอนการต่อจอหลาย ๆ จอและการตั้งค่าพื้นฐานกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเอาจอเนี่ยไปต่อหลาย ๆ หน้าจอนะผมก็คืออยากจะต่อจอ ชิดกันนะนะครับผมชิดกันผมแนะนำเวลาเลือกซื้อจอนะครับผมให้เลือกซื้อจอที่แบบเป็นขอบบางนะครับ เวลาเราเอามาต่อกันน่ะมันจะได้แบบดูเนียนตานะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆซื้อจอที่แบบขอบจอมันหนา มันจะทำให้เวลาเราเอาจอมาต่อกัน มันจะทำให้ดูไม่เนียนตานะครับ ถ้าเพื่อนเอาไปเทรดหุ้นหรือว่าใช้โปรแกรมที่แบบต้องการแบบจอมันชิดกันน่ะ ถ้าขอบจอมันใหญ่มันจะทำให้แบบ ภาพมันไม่ต่อเนื่องกันนะครับ มันจะดูแบบขัดขัดกัน มันทำให้เพื่อนๆแบบทำงานไม่ค่อยสะดวกนะผม เพราะฉะนั้นเวลาเลือกซื้อจอผมพยายามเลือกซื้อแบบขอบบางนะ อันนี้อันนี้คือขอบบางแล้วนะครับ ขอบบางนี่ครับ เอามาชิดกันมันก็จะประมาณนี้ มันก็จะแบบดูต่อเนื่องกันมากยิ่งขึ้น นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองขยับเครื่องคิดเลขอย่างเงี้ยครับนะ มันก็จะดูใกล้ๆกันอะไรเงี้ยผมอันนี้มันคือสามารถ ทะลุกันซ้ายขวาได้เลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยครับ สะดวกสบายมากๆนี่ นะ อันดับต่อไปที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ อันนี้คือจุดสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าผมตอนประกอบคอมใหม่ๆ ผมก็ พลาดเหมือนกันในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อของจอนะ เดี๋ยวเราจะมา ดูกันเลยนะครับ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อการ์ดจอรุ่นใหม่ๆ สมัยนี้นะเขาจะใช้เป็นพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ DisplayPort นะ แล้วก็ในส่วนของ D-Sub ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของพอร์ต ดี วี ไอ ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนก็คือจอที่เพื่อนๆเลือกใช้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปต่อผนังหรือว่าที่แขวนเพื่อนๆก็ต้องดูจอด้วยนะครับว่าจอของเพื่อนเนี่ยที่เลือกซื้อเนี่ยมันมีรูในการแขวนผนังหรือว่าติดผนังหรือว่าติด ที่แขวนหรือเปล่าถ้าจอนั้นไม่มีเพื่อนๆก็ไม่สามารถที่จะแบบ ติดได้ผมหรือมันอาจจะมีที่แปลงแต่มันก็ไม่สะดวกเท่าที่มันมีที่เกาะผนังหรือว่าที่แขวนมาให้เราแล้วนะครับมันจะสะดวกกว่า นี่ อันนี้ก็รู้สึกว่ามันจะไม่มีเอออันนี้อันนี้อันนี้น่าจะมีที่แขวนมั้งเพราะว่าถ้าถอดอันนี้ออกนะครับ อันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยจุดสำคัญเลยนะครับโอเคพอร์ตการเชื่อมต่อสำคัญยังไงเดี๋ยวผมจะพามาดู อันนี้คือ เอช ดี เอ็ม ไอ ผม เอช ดี เอ็ม ไอ เดี๋ยวผมจะพามาดู ต่อจอ ตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ก็คือคอมที่ผมใช้อยู่ต่อออกสามจอนะครับทุกจอเนี่ยก็คือเสียบผ่านการ์ดจอหมดเลยนะตัวนี้จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที นะครับรองรับการต่อจอสูงสุดที่มันมีพอร์ตมาให้ก็คือ สี่ จอนะครับส่วนนี้ก็คือพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้ก็คือจะเป็นสาย DisplayPort นะครับเพราะว่าจอตัวกลางเนี่ยมันมีพอร์ต DisplayPort อยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้หัวแปลงเลยนะครับมันก็สามารถเสียบตรงได้เลยแต่ทีนี้อีกจอหนึ่งนะครับไม่มีพอร์ต DisplayPort แต่มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ผมก็ต้องซื้อที่แปลงมาผม DisplayPort to เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยครับเห็นไหมก็คือแปลงจากการ์ดจอเพราะว่าการ์ดจอมันมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง DisplayPort หนึ่ง DisplayPort หนึ่ง แล้วก็ DisplayPort เพราะฉะนั้นถ้าจอของเพื่อนๆเนี่ยมันมี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจอหรือว่าหนึ่งจอเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องซื้อหัวแปลงมานะผม เอช ดี เอ็ม ไอ to DisplayPort หรือว่า DisplayPort to เอช ดี เอ็ม ไอ ใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่วิธีการใช้เดี๋ยวผมจะ เอามาให้ดูนี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือ ปลายสายของมันนะครับก็คือเสียบที่ตัวการ์ดจอแล้วก็เอา เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยมาเสียบตรงนี้นะครับเสียบตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เอาตรงนี้เสียบตัว การ์ดจอปุ๊บมันก็จะใช้งานได้นะครับต่อมา ในส่วนถ้าเราอยากจะ เสียบที่เมนบอร์ดนะครับก็คือ multi monitor อันนี้ก็คือใช้ตัว ซี พี ยู Intel ไอ ห้า Gen สิบ ที่มันมีชิปกราฟิกในตัวนะอันนี้มันสามารถเมนบอร์ดตัวนี้สามารถต่อออกสามจอได้เลยนะครับถ้ารวมกับ ตัว การ์ดจอถ้าเราแบบเสียบเต็ม max เลยเนี่ยสี่ ห้า หก เจ็ดสามารถต่อได้สูงสุดเจ็ดจอเลย นะครับเนี่ยสามารถต่อได้สูงสุดเจ็ดจออันนี้ก็จะมี รู D-Sub นะครับรองรับกับจอรุ่นเก่า ดี วี ไอ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะ เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถรองรับสูงสุดถึง สี่ เค เลยนะครับเมนบอร์ดตัวนี้ นี่ ส่วนการตั้งค่านะผมก่อนที่เราจะเปิด multi monitor ของ Intel นะครับปกติมันจะเป็น auto บางทีแล้วมันจะเปิด เสียบไม่เห็นนะครับเราต้องไปกด enable ในตัวเมนบอร์ดก่อนนะครับมันจะอยู่แถวๆตรง chipset นะในหน้า BIOS นะนะครับมันค่อนข้างยากนะสำหรับมือใหม่ เนาะแล้วก็ต้องไปดาวน์โหลด driver ของทาง Intel ด้วยครับผม driver ชิปกราฟิกมาติดตั้งแล้วมันจะใช้งานได้นะครับ เอาล่ะทีนี้เราเสียบหมดแล้วเนาะอันนี้คือจอที่หนึ่งจอที่สองจอที่สาม อ่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาสอนทีหลังนะครับเดี๋ยวมาสอนทีหลังอ่ะโอเคทีนี้พอเราเสียบแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยเราเปิดมาปุ๊บมันก็จะขึ้นสามจอแต่ถ้ามันไม่ขึ้นสามจอนะครับเราก็ กดปุ่ม ตรงนี้ครับ Windows บวก P มันก็จะขึ้นมาให้เราตั้งค่าแบบนี้ เดี๋ยวผมขอลด iOS ก่อน นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราตั้งค่าแบบนี้ อันนี้คือ ต่อออกจอเดียวอันนี้คือต่อออก สองจอแล้วแต่ละจอนี้เหมือนกันส่วนอันที่สามเนี่ยก็คือ มันจะ ทุกจอเนี่ยมันจะเป็นอิสระต่อกันนะครับ โอเค ทีนี้ในกรณีเราเปิด multi monitor นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันคลิปนี้มันอาจจะยาวแล้วก็ซับซ้อนหน่อยแต่ถ้าใครดูจะ สามารถจินตนาการแล้วก็รู้เทคนิคต่างๆของการต่อหลายๆจอจบในคลิปเดียวเลยนะครับ โอเคทีนี้เราจะมาเปิด multi monitor กราฟิกของ Intel นะครับเราก็เข้า BIOS โดยการกดปุ่มเดียวตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคมันมาออกปุ๊บมันออกจอนี้ อันนี้คือเราต้องลองสลับสลับสายดูนะครับผมสลับสายดู โอเค เรามาหน้าในส่วนของ setting นะครับ setting แล้วก็ ไอ โอ port อันนี้คือเฉพาะบอร์ด Gigabyte นะครับผมแต่ละบอร์ดแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันปรับไม่เหมือนกัน เพื่อนๆต้องเข้ามาดูนะครับมันอยู่แถวๆ setting แต่บางบอร์ดมันก็ไม่ได้อยู่ตรง setting หรอกมันจะเขียนว่า chipset มั้งแล้วเรามาตรง ไอ โอ port นะครับ เนี่ยครับมันจะเขียนว่า internal graphic นะครับผมเพื่อนๆพยายามหาคำว่า internal graphic ส่วนใหญ่บอร์ดแต่ละ รุ่นแต่ละตัวเนี่ยแต่ละยี่ห้อ internal graphic มันจะเขียนเหมือนเหมือนกันนะครับแล้วก็ปกติมันจะขึ้นเป็น auto เราปรับเป็น enable นะครับแล้วเราก็กด เอฟ สิบ แล้วกด yes ออกมา แล้วทีนี้มันก็จะรีเครื่องหนึ่งรอบ เราก็รอก่อนจนกว่ามันจะเข้า Windows เดี๋ยวผมจะมา สอนวิธีการ ดาวน์โหลดกราฟิกของทาง Intel ด้วยนะครับก็ไม่ยากนะครับเราจะไปโหลด ที่ตัว เว็บ Intel เลยก็ได้หรือว่าจะไปโหลดที่หน้า เมนบอร์ดที่เราซื้อมาก็ได้ง่ายดีนะครับโอเคแต่ไอตัว Intel Gen สิบ ตอนเนี้ย Driver รู้สึกว่ามันยังไม่มีนะครับเราก็วิธีแก้ก็คือ เข้าไปดาวน์โหลดที่เว็บเมนบอร์ดรุ่นที่เราซื้อมาง่ายกว่านะครับมันจะมี ให้เราเลยนะครับ เราใช้รุ่นอะไรแล้วก็เข้าไปดู นะครับตอนนี้ผมใช้ตัว บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม เอส ดี สาม นะครับแล้วก็กดเข้าไป แล้วก็การสนับสนุน Windows สิบ อันนี้เขาก็จะแยกไว้เลยนะครับ เป็น วี จี เอ เนี่ยครับ นี่ Intel Graphic Driver แล้วก็ไปดาวน์โหลดมา พอเราดาวน์โหลดมาปุ๊บ เราแตกไฟล์ออกก่อนนะครับเนี่ยมันจะเขียนว่า Mainboard Driver Graphic นี่มันก็ นี่มันจะเขียนว่า Pack เนี่ยครับเนี่ยเราแตกไฟล์เสร็จปุ๊บเราก็กด install นะครับ โอเค พอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยกดตรงนี้นะครับ install เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง มันก็จะขึ้นมาเช็คแป๊บหนึ่งนะเนี่ยครับ Intel Graphic Driver วิธีการเช็ค driver ว่าเราลงยังก็คลิกขวานะ กด Manage กด Device Manager กดตรง Display Adapter นี่มันก็จะเขียนว่า Intel ยู เอส ดี Graphic หกสามศูนย์ นะ ก็คือมันสามารถเสียบ สาม จอที่ตัวเมนบอร์ดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ว่ามันจะมาไหมอ่ะ ผมจะถอดอันนี้นะครับ แล้วไปเสียบที่ตรงเมนบอร์ดแทน ปึ๊บ โอเค เสียบที่เมนบอร์ด ครับ เสียบที่เมนบอร์ดแล้วนะ เรามาดูกันมันจะติดไหม เนี่ย รู้สึกว่าไม่ติดนะครับ สงสัยต้องรีเครื่องอีกหนึ่งรอบ อ่าเดี๋ยวเรามาลองรีเครื่องกันดูซิว่ามันจะมาไหม หรือว่าผมเสียบไม่แน่นก็ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือแบบสอนแบบละเอียด jib เลยนะครับ มาลุ้นกันว่าจะมาไหม คือถ้ามันถ้ามันไม่มาบางทีเราพยายามแบบอ่าเสียบทีละสายก่อนนะผมเสียบทีละสายทีละสาย โอเคครับรีเครื่องก็มาแล้ว สามจอเห็นไหม อันนี้คือผมเสียบที่ตัวเมนบอร์ดด้วยนะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า multi monitor นะครับ ต่อมาวิธีการตั้งค่าผมว่าเราจะให้จอที่หนึ่งเป็นจอหลักให้มันขึ้นไอคอนแบบนี้ หรือว่าเราจะทำอันนี้เป็นจอหลักทำยังไง ก็คลิกขวานะครับ คลิกขวากด Display Setting โอเค ตอนเนี้ยถ้าเรากดตรงเนี้ย แต่ละจอมันก็จะบอกว่าจอเนี้ยเป็นจอที่เท่าไหร่นะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม ถ้าเราปรับอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถวิ่งสลับกันได้เลยนะครับ แต่เราต้องแบบชนแรงๆนะ ชนปึ้งนะครับ ชนปึ้งแบบเนี้ย คือสไลด์ไปแรงๆอ่ะ ปึ้งแบบเนี้ย มันก็จะทะลุมาครับ นี่ แต่ถ้าเราทำไม่แรงมันก็จะไปชนแค่ตรงนู้นนะครับ อ่ะ เห็นปะเราต้องสะบัดฟึบสักหน่อย แล้วก็ตรงนี้ฟึบสักหน่อยป่ะ มันก็จะมาได้ นี่ ปึ๊บ อย่างงี้ เอากลับมากลับมา มาละ กลับมาก่อนชึบนี่ครับ โอเคทีนี้ถ้าเราอยากให้จอที่สามเนี่ยมันเป็นจอหลักเป็นไอคอนอย่างเงี้ยเราก็คลิกตรงนี้หนึ่งทีคลิกตรงนี้หนึ่งทีนะครับแล้วติ๊กคำว่า make เนี่ยครับ make this main display กดปุ๊บมันจะเด้งไปเลยฟึบจอนู้นจะเป็นจอหลักทันทีนะครับเป็นจอหลักทันที โอเคต่อมาถ้าเราอยากให้ จอที่สองเป็นจอหลักแล้วก็กดก่อนกดก่อนนะครับกดก่อนแล้วเราก็กด make display ปึ้ง มันก็จะสลับมาแล้วเห็นไหมนะครับง่ายๆ ส่วนการเลื่อนก็เหมือนกันแบบนี้เลยโอเคทีนี้ถ้าเราอยากจะสลับตำแหน่งจอล่ะได้เหมือนกันนะครับอ่ะเราจอที่หนึ่งมาอย่างนี้จอที่สองมาอย่างนี้ แล้วเรากด apply มันก็จะปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะเรียงกันแบบนี้นี่ครับอืม นะครับมันก็จะทะลุหากันได้ไหมนะนะครับมันก็จะ ชนกันนะครับมันก็จะแบบ ไม่ทะลุหากันนะเราต้องมาปรับตรงเนี้ยเป็นหลักนะครับผมมาปรับตรงเนี้ยให้มันแบบเหมาะสมกับการใช้งานนะ โอเคกดอีกที ครับอ่ะผมให้จอที่หนึ่งมาเป็นจอนี้ดีกว่า นะครับดูสิลองขยับดู เพิ่ม หาเมาส์ไม่เจอแล้วเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะ แปลกๆเอาใหม่เอาใหม่ Apply โอเคตอนนี้รู้สึกว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอเคครับนี่แล้วก็ลองปรับลองเล่นดูนะครับนี่ผม ในส่วนตัวผมผมชอบแบบนี้มากกว่าผม จอที่หนึ่งเป็นจอหลักไปเลยนะครับแล้วเราก็เวลาเราจะใช้งานแล้วก็ขยับพวกโปรแกรมไว้นี่หนึ่งตัว ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับตัวอันนี้คือเป็นจอเล่นเกมจอนี้เป็นจอดู stream หรือว่าจอนี้จะเป็นจอตอบ Facebook ดู YouTube ก็ได้นะครับเห็นปะถ้าเรามีสามจอมันก็ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ โอเคก็ หมดแล้วหรือยังน่าจะมีประมาณนี้ไหมประมาณนี้แหละเนาะผมสอนไปหมดแล้วเนาะก็ก็จะสรุปนะครับอันดับหนึ่งก็คือเราต้องเลือกจอผมขอบบางแล้วก็ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อต้องเลือกดูดีๆด้วยอ่ะแล้วก็อีกอย่างนะผมที่ผมลืมบอกไปก็คือในส่วนของ panel ของจอนะครับ panel ของจอถ้าแนะนำเลย ต่อสามจอนะครับถ้าแบบสายทำงานสายมัลติมีเดียอะไรเงี้ยนะครับสายต้องการสีชัดๆก็แนะนำเป็น panel ไอ พี เอส นะครับมันจะชัดแล้วก็ในส่วนของ panel วี เอ ก็ดีเหมือนกันส่วนถ้าใครสายเล่นเกมสายแบบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ สองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์เนี่ยแล้วก็เอาจอตรงกลางเนี่ยเป็นจอหลักเลยก็เป็น panel ที เอ็น นะครับส่วนซ้ายขวาเอาไว้ดูในส่วนของ YouTube หรือว่า ดูหนังเอาเป็นจอ ไอ พี เอส หรือว่า วี เอ ก็ได้ภาพมันจะชัดกว่าหรือไม่ก็จะแบบ ที เอ็น ก็คือ ที เอ็น ยาวไปเลยอันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการและการใช้งานนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้แบบเอาจอที่แบบมาเรียงกันแบบนี้เพื่อนๆจะเอาแค่สองจออีกจอนึงเป็นจอ จอเล่นแนว เอฟ พี เอส แนว Panel ที เอ็น อีกจอหนึ่งเอาไว้ดูแชทเพื่อนๆก็เลือกตามการใช้งานเลยนะครับโอเคนี่ก็คือในส่วนของ ของจอนะผมอีกจุดหนึ่งก็คือพอร์ตการเชื่อมต่ออย่าลืมนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อของเพื่อนเนี่ยซื้อจอมาก็ต้องดูด้วยว่าพอร์ตการเชื่อมต่อของจอเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันสามารถ support กันกับตัวการ์ดจอกับตัวเมนบอร์ดไหมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆจะซื้อจอไปแขวนหรือว่าไปติดผนังต้องดูรูด้านหลังจอด้วยนะครับว่ามัน support กับการต่อผนังหรือว่าแขวนจอหรือเปล่าต่อมาครับก็จะมีในส่วนของด้านหลังของการ์ดจอผมในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อพอร์ตการเชื่อมต่อของการ์ดจอสมัยนี้จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพอร์ต DisplayPort อีกสามเลยนะครับก็ต้องดูด้วยว่า ในส่วนของจอแล้วก็การ์ดจอเนี่ยพอร์ตการเชื่อมต่อมัน support กันไหมถ้ามันไม่ support กันเพื่อนๆก็ต้องซื้อสายหัวแปลงนะครับ โอเคแล้วก็อีกจุดหนึ่ง ในส่วนของต่อ multi monitor ของกราฟิกตัว ซี พี ยู Intel นะครับก็ต้องไปเปิดตัว กราฟิกในตัวเมนบอร์ดด้วยพอเปิดเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็ต้องมาลง driver นะครับพอลง driver เสร็จปุ๊บก็จะมาในส่วนของสุดท้ายแล้วก็คือการตั้งค่าต่างๆนะครับเอาละครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจาก adpok ด้วยนะครับโอเคครับ adpok ไปแล้วนะครับสวัสดีครับถ้าเพื่อนจะให้ adpok ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับต่อสามจอเนี่ยเพื่อนๆก็บอกได้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ adpok เนี่ยจอเยอะมากครับผมจออยู่ห้อง adpok รู้สึกว่าจะมีอยู่หกตัวนะครับแต่ไม่สามารถที่จะเอามาตั้งหมดนี้ได้เพราะว่ามันรกเกินไปแสดงตัวอย่างแค่สามจอก็เพียงพอแล้วนะครับเพื่อนๆน่าจะนึกภาพออกนะครับเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับเข้าใจกันไหม adpok พูดเร็วไปหรือเปล่าอยากให้เสริมอยากให้เพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับส่วนใครที่ดูจบเนี่ย adpok ก็ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมจนจบนะครับโอเคครับ adpok ไปแล้วรอบสองแล้วบ๊ายบาย